มาแล้วทุกคนสีฟ้าจัดให้เทศกาลกินเจนี้นะครับนำเสนอ New J New Gen อาหารเจสไตล์ใหม่ยังคงคุณภาพความพิถีพิถันฉบับสีฟ้า ทานได้หลากหลายทุกมื้อไม่ซ้ำเลย เมนูที่ผมชอบที่สุดนะครับจะเป็นข้าวอบน้ำเลียบเจหม้อดินคลุกเคล้าเครื่องต่างๆให้เข้ากันปิดฝาให้ระอุนิดนึงครับเคี้ยวกรุบๆนะครับกับข้าวนุ่มหนึบอร่อยมากเห็ดชิเมจิทอดเกลือวาซาบิเจนี่ก็กินเพลิน บอกเลยว่าหยิบกินไปเรื่อยๆเนี่ยหยุดไม่ได้นะครับถั่วหวานผัดพริกเกลือเจก็ดีนะครับกรอบกรุบแล้วก็ข้างในเนี่ยมีความฉ่ำนิดๆโอ้โหกินเพลินก๋วยเตี๋ยวราดหน้าน้ำพริกเผาเจรสชาติเข้มข้นจานนี้ก็ดีเส้นนี่หอมกระทะเลย ข้าว plant-based ผัดตำลึงเจหม้อดิน อันนี้ก็เป็นอีกเมนูที่เสิร์ฟมาแล้วนะครับ เปิดฝามาเดือดปุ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 ดเลยเวลากินระวังร้อนนิดนึงนะ แล้วยังมีต้มยำเห็ดรวมเจที่แบบสดคล่องคอ ปิดท้ายด้วยไอศกรีมกะทิเครื่องเจครับ เครื่องแน่นๆเต็มๆแบบจุใจไปเลย เมนูที่พูดมาเนี่ยยังแค่นี้นะครับ แต่จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมีเยอะมากๆกว่า สี่สิบ เมนู กินเจที่สีฟ้ารับรองไม่ซ้ำไม่จำเจแน่นอนจ้า ระยะเวลาก็จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ กันยาเลยนะครับ ไปจนถึง สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ จะกินที่บ้านหรือสั่งกลับบ้านก็ได้จ้า